สวัสดีครับ พบเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้มารีวิวแนะนำหลอดไฟหน้าไฟสูงครับ ในรถ Honda City Turbo ตัวนี้จะเป็น Hatchback นะครับ สีสวยเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับตัวนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหลอดไฟหน้าก่อนนะครับ หลอดไฟหน้าที่เลือกใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น X-Storm นะครับ ค่าความสว่างอยู่ที่คู่ละ 15,000 ลูเมนต่อคู่นะครับ สินค้ารับประกันให้ 2 ปีนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมีคู่มือแบบนี้ครับ หน้าตาหลอดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มี driver แยกครับ โอ้ยร่วงเลย นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูลำแสงครับ เปรียบเทียบกับหลอดเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟสูงเนี่ย ก็จะเป็นรุ่น SP LED รุ่น V2 นะครับ ตัวนี้ค่าความสว่างอยู่ที่ 9,000 ลูเมนต่อคู่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูลำแสงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าแสงเนี่ย ความเข้มแสงเนี่ยมันชัดเจนระดับไหนนะครับ นี่ ฮะ มาดูครับ นี่ครับ ความเข้มแสงเนี่ยจะชัดเจนครับ ไม่มีหลุม ไม่มีเว้า ไม่มีแหว่งนะฮะ นี่ ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆก่อนนะฮะ นี่ฮะ อยู่ในตำแหน่งแสงเดิมทุกอย่างนะครับ จุดรวมแสงเนี่ยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมอสเปิดไฟสูงให้พี่หน่อยครับ เดี๋ยวลองทดสอบไฟสูงนะครับ ไฟสูงก็จะมาไวลิบๆเลยครับ ลิบสูงต่ำเลยนี่ครับ ดูครับ ไฟสูงจะมาไวกว่าหลอดปกตินะครับ เต็มระบบเดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ โอเคครับ นี่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนทั้งไฟหน้าต่ำไฟสูงนะครับ ตัวนี้ก็จบแล้วในไฟหน้านะครับ เทียบให้ดูแล้วก็ไฟในห้องโดยสารครับ ตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนให้อยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไฟห้องโดยสารนะฮะ ตรงนี้จะเป็นตรงรุ่นทุกอย่าง ไม่ต้องดัดแปลง ไม่ต้องงัดแงะนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารครับ ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นสีขาวครับ ด้านหน้าก็เป็นสีขาวฮะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนด้านในเราก็ทำความสะอาดเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ให้ทุกจุดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนไฟสัมภาระครับ สัมภาระครับ นี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนครับ เผื่อพี่ๆท่านใดนะฮะ ดูคลิปนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนด้วยตัวเองนะฮะ งัดเลยครับ วิธีงัดก็หา อุปกรณ์งัดครับ เพื่อไม่ให้เป็นรอยนะครับ ทิ่มเข้าไปแบบนั้นครับ ก็ถอดปลั๊กออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้ ก็จะเจอหลอดเป็นขั้ว T10 ครับ หลอดที่เลือกใช้ของทางร้านก็จะเป็นแบบสว่างสุดเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้เห็นไหมเดี๋ยวลองเปลี่ยนทดสอบดูครับ นี่ วิธีเปลี่ยนก็งัดออกมาอย่างนี้ โอเคครับ เปลี่ยนเลยครับ โอเคครับ แล้วก็ใส่กลับไปทางเดิมครับ นี่ก็สว่างแบบสว่างกว่าเดิมนึงถ้าเทียบกับหลอดเดิมยังเห็นได้ชัดนะครับสว่างมากฮะนี่ฮะ ในห้องโดยสารก็สว่างนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็มาเป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับแนะนำการเปลี่ยนไฟสัมภาระในรถ Honda City Turbo Hatchback นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ออกรถในรถรุ่นนี้มาแล้วนะครับมีปัญหาไฟหน้าไม่สว่าง แนะนำมาที่ร้านได้เลยนะครับอยากจะเปลี่ยนหลอดไฟหน้าที่ได้มาตรฐานนึกถึงหลอด SP LED แสงไม่ฟุ้งไม่แยงตาครับ ใน Honda นี่เปลี่ยนไปหลายคันแล้วนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 0944191444 นะครับทางร้านก็จะมีแนะนำเป็นหลอดรุ่น X-Storm นะครับในไฟหน้านะครับแล้วก็ ไฟสูงเนี่ยจะเป็นรุ่น V2 นะครับ